อีกหนึ่งทิศซ้ายมือ แล้วก็ข้างหลังอีก ป้า ไหว้แบบ advance มากเลยนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับอีกหนึ่งช่วงนะครับภาพไปแบบจังหวะเซิร์งๆจากเต๋าภูศิลป์กันแล้วกันนะครับคิดฮอดกอดบ่ได้เด้อ คำถามสุดฮอตอีหยังคือทอแต่กอดบ่ได้ไปถามหยอกกันกวนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งที่โดนกับเรา ผมรักบ่นานดอกเศร้าแต่อายมีเขาเป็นเจ้าหัวใจ ผมรักบ่นานดอกเศร้าแต่อายมีเขาเป็นเจ้าหัวใจ ออกแบบบ่ได้แค่เพียงพบอายก็ถูกใจ หากแม้ไม่รู้ความจริงต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไข บอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมอยู่ใต้ เลิกคบแต่จบบ่ได้เกิดฮอดให้หลายใจมีน้ำตา เลิกคบแต่จบบ่ได้เกิดฮอดให้หลาย ใจมีน้ำตา หากใจลาหัวใจยังบ่สิ้นเป็นเงาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังมองหาอยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดไอ้คงนอนกอดกับภรรยา อยากกอดแน่นๆบ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า สุดผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตาคอย สุดผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคือทอ คำถามสุดฮอตเอียงคือทอแต่กอดบ่ได้จะทวนคำถามยามใดก็เลยใจก็เหมือนไปทอ บอกไอ้แฟนเก่าน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคือทอดเก็บไอ้ใจตลอดถึงแม้กอดบ่ได้คือเก่าเก็บไอ้ใจตลอดเอ้ามีตั้งหลายคนทำไมให้คนเดียว บ่ได้คือ เก่า โอ้โห น่ารักมากมายเลยนะครับมีการส่งค่ารถด้วย ให้พี่ท็อปนะครับให้พี่ท็อป เมื่อกี้ให้พี่นนท์ไปแล้ว หักใจละ ให้พี่ไอซ์แล้ว มันเหงาเราตีสนิทแค คิดว่าผิดก็ผิด แต่ยังบอกหาอยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดไอ้คงนอนกอดกับภรรยาอยากกอดแข็งแข็งบ่อาจแสดงกันยาพบหน้า สิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตา สิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคือทอ ไอ้ดีเจโน่ครับ คำถามสุดฮอตเอียงคือทอแต่ตอบมาได้ ที่ทวนคำถามมาไกลก็เลยใจก็น้องใจก็ บอกอ้ายแฟนเขาน้องบ่สิแค่เพียงคือทอดเก็บอ้ายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บอ้ายในใจตลอดถึงแม้สิกอด ได้บ่น้องมือนี้ บ่ได้คือเก่าขอบคุณครับขอบคุณน้องติวด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมา จังหวะรำวงนะครับออกกำลังกายด้วยกันช่วงเย็นนะครับในวันสบายๆแบบนี้กันแล้วกันเลย